วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมจะมาสรุปเนื้อเรื่องและพูดคุยทฤษฎีวิเคราะห์หลังดูจบ Peacemaker season 2 ตอนที่ ห้า ครับ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห เจมส์กันเราสรุปได้ดี แต่ก็ยังกักเหมือนเดิมครับ เพราะตอนนี้เนี่ย โอ้โห แค่ สามสิบเจ็ด นาทีเอง สั้นกว่าเดิมต้อง สอง นาทีท่านผู้ชม ก็จะไปรับชมรับฟังกันขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ OatArtist กันด้วยนะครับ มาลุยกันเลย โดยประเด็นแรกเนี่ยก็คือย้อนไปเมื่อ สาม ปีก่อนครับ จัดงานศพของริกแฟกจูเนียร์ครับ ซึ่งณจุดจุดนี้เนี่ยมันจะขยายปมให้เห็นแล้วว่าริกแฟกจูเนียร์กับฮาคอร์ดเนี่ยมันน่าจะมีความสัมพันธ์กันมากกว่าเพื่อนสนิทครับ เอาง่ายๆว่าถึงแม้จะเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วหรือเคยอบรึกกึกกึ๋ยกัน ถึงแม้ฮาคอร์ดจะเป็นคนปากแข็งแต่ลึกๆแล้วเนี่ย พี่แกรักและผูกพันกับริกแฟกจูเนียร์มากๆครับ ซึ่งระหว่างงานศพก็มีการคุยกับพ่อของเขาด้วยอย่างนายพลริกแฟกซีเนียร์ ซึ่งก็พูดคุยกันไปกันมาก็คือฮาคอร์ดก็คือแค้นแหละ คนที่ฆ่าก็คือ Peacemaker แต่ใครจะไปรู้ครับว่าในอนาคตเนี่ยพี่แกจะได้ร่วมโปรเจกต์ผีเสื้อกับทางด้านของ Peacemaker นะครับ และภายภาคหลังก็เหมือนสนิทสนมกันเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วก็ฮาคอร์ดก็รักพีซแหละ แต่ก็แบบมีปมอยู่ในใจว่าไงแบบ Peacemaker มันไปฆ่าคนรักเก่าของเขาอ่ะ มันก็ไม่แปลกที่ฮาคอร์ดเนี่ยมันจะเปิดใจรับได้ยากนะครับซึ่งณจุดจุดนี้เนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับตอนปัจจุบันที่ทางด้านของฮาคอร์ดเนี่ยนัดให้ Peacemaker เนี่ยมาเจอซึ่งมันเป็นแผนของพวกหน่วยงานอากัสเนาะซึ่งสรุปสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็พูดคุยกันทางด้านของฮาคอร์ดเนี่ยก็ยังคงโอ้โหใจแข็งครับปากแข็งก็คงปฏิเสธคริสไปว่าไอการที่เราเอาเรือบึกกึกเกยกันบนเรือปาร์ตี้วันนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุผิดพลาดเพราะฉันเมาฉันไม่ได้รักแกเลยคริสซึ่งคริสหรือ Peacemaker ของเราก็แบบอ่ะมึงไม่รักกูแล้วกูอกหักจากโลกนี้แล้วกูไม่เหลืออะไรแล้วโดนตามล่าแล้วกูหนีไปอยู่มิติใหม่ดีกว่าแต่ระหว่างการหลบหนีเนี่ยก็ถูกทางหน้าของหน่วยงานอากัสเนี่ยล้อมไปแล้วแล้วพี่แกเนี่ยก็เกือบจะโดนทางหน้าของซาชามอโดเนี่ยยิงจบชีวิตด้วยครับซึ่งณจุดจุดนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าซาชามอโดเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาครับเป็นมนุษย์ครึ่งไซบอร์กครับซึ่งภายหลังทางด้านของอีโคโนมอสเนี่ยมาจะขยายเสริมให้เราเห็นว่าตัวละครอย่างซาชามอโดเนี่ยแกเคยเกิดอุบัติเหตุทางด้านของเครื่องบินตกครับร่างเละเลยทางด้านของหน่วยงานอากัสเนี่ยก็เลยเอาพี่แกเนี่ยมาผสมกับไซบอร์กเพื่อรักษาชีวิตของพี่แกเอาไว้นะครับซึ่งณจุดจุดนี้เนี่ยมันมีทฤษฎีวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากๆว่าไซบอร์กตัวนั้นคือ The Engineer หรือเปล่า เพราะว่าอย่าลืมว่าซีรีส์ของ Peacemaker เนี่ยมันเกิดหลังซูเปอร์แมนหนึ่งเดือนนะครับ เพราะเรายังไม่รู้ชะตากรรมของทางด้านของ The Engineer ว่าหลังจากที่พี่แกสลบเนี่ยคือตายตัดบทไปหรือเปล่า หรือว่าเอาชิ้นส่วนของ The Engineer เนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาชีวิตของซาชามอโดในเหตุการณ์เครื่องบินตกครั้งนั้น หรือว่าจะเป็น Easter egg ที่สื่อถึงไซบอร์กครับหนึ่งในสมาชิกทีม Justice League อ่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ซึ่งน่าสนใจมากๆ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสองตัวละครนี้เลย อาจจะไปแบบรักษาเทคโนโลยีไซบอร์กก็ว่ากันไป ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปว่าป๋าเจมส์กันของเราจะขยายปมของทางด้านของซาชาโมโดคนนี้เนี่ยอย่างไรกันบ้าง ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านของฮาคอร์ดเนี่ยก็จะโจมตีคริสของเราเนี่ยให้สลบไปก่อนเพื่อช่วยชีวิตของเขาไม่ให้ทางด้านของซาชาเนี่ยฆ่าเขา แล้วก็จะถูกหน่วยงานอาการเนี่ยจับตัวไปแล้วริกแฟกซีเนี่ยก็จับไปซ้อมเลยครับกระทืบตุบตับตุบตับคือเอาง่ายๆว่าหวังฆ่าคริสหรือ Peacemaker ของเราเนี่ยให้มันตายอย่างเขียดอยู่ในห้องนั้นเลยครับซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยฮาคอร์ดกับทางด้านของอีโคโนมอสเนี่ยได้ช่วยเหลือของคริสของเราครับโดยการที่เขียนประวัติไปครับว่าเนี่ยมีประวัติผู้จับกุมใหม่นะคือคริสสมิธหรือ Peacemaker ของเราเพราะว่าถ้าพี่แกเนี่ยไม่มีประวัติในนี้ทางด้านของริกแฟกซีเนียเนี่ยฆ่าพี่แกไปในห้องนั้นเนี่ยจะไม่มีประวัติการมีชีวิตของพี่แกอยู่เลยครับก็จะแบบเหมือนว่าอ่ะมันตายก็ตายไปเลยจะไม่มีคนสืบได้ว่าเออมันถูกกระทืบในห้องนี้นะแต่กลับกลายเป็นว่าเออพอลงประวัติแล้วมันก็จะมีประวัติไงครับว่าถ้าไอพีทเนี่ยมันตายขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆทางด้านของริกแฟกซีเนียเนี่ยมันก็เลยต้องเลิกกระทืบคริสก่อนเลยครับไม่สามารถฆ่ามันได้แล้วเพราะมีประวัติอยู่แล้วถ้าจะฆ่าหมกศพเนี่ยมันยากเกินไปด้วยความที่เป็นนายพลด้วยไงต้องรักษาชื่อเสียงและหน้าตาตัวเองเอาไว้ซึ่งหลังจากนั้นริกแฟกซีเนียก็ต้องปล่อยทางด้านของคริสสมิธของเราเนี่ยกลับบ้านไปครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะดูแปลกเกินไปทางด้านของคริสเนี่ยก็เลยกลับบ้านไปก็คือมีทางด้านของอาเดบาโยเนี่ยมารับกับทางด้านของเอเดรียนซึ่งระหว่างทางเดินทางกลับบ้านเนี่ยก็มีการพูดคุยต่างๆนานากันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วซีรีส์เนี่ยก็จะตัดภาพไปที่ทางด้านของเรสเซนวายครับที่กำลังล่าอีกลี่ของเราอยู่โดยการใช้เหยื่อล่อหนูครับเราเอาหนูเนี่ยเหมือนใส่ยาเบื่อเข้าไปเมื่อกินเข้าไปแล้วคือตายเลยซึ่งณจุดจุดนี้เนี่ยอีกลี่เกิดจะตกหลุมพรางครับแต่ว่ามีทางด้านของหมาจิ้งจอกผู้โชคร้ายครับมากินเหยื่อล่อนั้นไปก่อนซึ่งพอกินไปแล้วอีกลี่ก็ตามล่ามันว่าเอ้ยบังนายมาบังอาจแย่อาหารฉันได้ยังไงและสรุปสุดท้ายแล้วหมาจิ้งจอกตัวนั้นก็สำลักยาเบื่อออกมาจนตายครับซึ่งอีกลี่รู้แล้วว่าแม่งมีภัยและมีคนวางยาเบื่อแล้วซึ่งทางด้านของอีกลี่เนี่ยก็เลยไปตามหาพรรคพวกฝูงอินซีกันมาเป็นโอ้โหอย่างทัพอเวนเจอร์ผมขนลุกเลยฉากนั้นคือต้องบอกเลยว่าอีกลี่กู เอ็ม วี พี อีกแล้วซึ่งเรเซนไวก็แบบโหตกใจเลยว่าอินซีที่กูสอยล่วงมามันไม่ใช่อีกลี่ครับแต่เป็นเหยื่อล่ออีกทีนึงซึ่งโอ้โหอินซีมาเป็นฝูงเลยลายล้อมเรเซนไวของเราซึ่งเรเซนไวก็ได้เห็นแล้วครับว่าอีกลี่เนี่ยคืออินซีมหากาฬตัวจริงครับซึ่งหลังจากนั้นโอ้โหตายอย่างเครียดครับเรสเซนไวของเรา อาร์ ไอ พี ครับเรสเซนไวโดน <laughs> โดนทางด้านของอินซีครับรุมจิกกัดจนตายเลยรวมถึงอีกลี่ก็เหมือนจะจิกนิ้วจนขาดแล้วก็มาฝากให้ทางด้านของคริสมิธของเราด้วยตอน Peacemaker ของเราเนี่ยมาถึงบ้านนึงแบบ โอ้ยชะตากรรมตัวละครนี้ หลังจากที่ Peacemaker เราถึงบ้านแล้วเจออีกลี่แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่มิติใหม่หรือโลกใหม่อย่างเป็นทางการครับเนื่องจากว่าโอ้โห ชีวิตบักซบเกินผิดหวังความรัก ไม่ว่าจะเป็นการถูกล่าจากหน่วยงานอากัส ก็เลยตัดสินใจอ่ะกูไปอยู่โลกใหม่ให้มันจบๆเลยดีกว่า ชีวิตมันจะได้ดีขึ้น มันจะแบบ perfect เรามุ่งหวังให้เรามีแต่ความสุขก็พอ เมื่อโลกมันแย่กว่าเรา เราก็ย้ายไปอยู่โลกใหม่ดีกว่า ซึ่งก่อนจะไปพี่แกเนี่ย ก็เขียนใบเหมือนใบสั่งลาไว้นะ บอกทางด้านของอาเดบาโยว่าเออฉันจะไปแล้วนะ ฉันขอโทษด้วยที่จริงฉันไม่อยากทำอย่างนี้หรอก แต่แบบฉันจะต้องไปหาความสุขอะโลกนี้มันไม่ใช่โลกของฉัน แต่ระหว่างการที่เดินทางไปเนี่ย ในทางด้านของจูโดมาสเตอร์เนี่ย มันก็ตามมาทันครับ ซึ่งมันก็แอบเข้าไปกับคริสมิธของเราด้วย แต่คริสหรือ Peacemaker ของเราเนี่ยไม่รู้ตัวครับ ซึ่งเราก็ต้องติดตามชมต่อไปว่าจูโดมาสเตอร์เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญอย่างไรหลังจากที่เป็นคนเดียวที่ตามคริสมิธหรือ Peacemaker ของเราเนี่ยไปมิติใหม่ได้แบบโอ้โหทันท่วงทีแบบกระทันหันอะ ซึ่งหลังจากนั้นหน่วยงานอากัสเนี่ยก็จะมาแบบมาจับคริสมิธของเราอีกทีเนื่องจากใช้ประตูมิติอีกแล้ว แต่ก็มาเฮลครับก็สายไปแล้วเพราะทางหน้าของ Peacemaker ของเราเนี่ยปิดประตูมิติหนีไปแล้วครับ แต่ในจังหวะนั้นเนี่ยก็ดีที่อาเดบาโยกับทางด้านของเอเดรียนเนี่ยมาหยิบกระเป๋า Pocket Universe ไปก่อนนะครับ ไม่งั้นหลักฐานตัวสำคัญตัวนี้เนี่ยถูกจับไปนี่แย่เลย ซึ่งหลังจากนั้นเพื่อนแก๊ง Peacemaker เนี่ยก็จะมารวมตัวกันฮาคอร์ดอาเดบาโยเอเดรียนอีโคโนมอสก็จะมารวมตัวกันว่าทุกคนเรามีกระเป๋า Pocket Universe แหละ เราจะไปพาคริสหรือ Peacemaker เพื่อนของเรากลับมาโลกนี้กัน ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโหเป็นฉากที่ขนลุกมากๆ เพราะนานๆทีแต่ละตัวละครแก๊งเพื่อนเนี่ยจะมารวมอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันหรือรวมถึงว่าแบบมาสามัคคีกันอะหลังจากที่แต่ละคนเนี่ยแม่งเหลวแหลกกับชีวิตมากๆ ซึ่งสุดท้ายท้ายสุดแล้ว พวกเขาก็มารวมเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันในการที่จะตามหา Peacemaker หรือคริสมิธเพื่อนของเขาเนี่ยกลับมาอยู่โลกปัจจุบันนั่นเองครับ ซึ่งในตัวอย่างตอนต่อไปตอนที่ หก เนี่ย เราจะเห็นว่าแก๊งเพื่อนก็เปิดประตูมิติ Pocket Universe ได้สำเร็จเนาะ แล้วก็ไปเจอ Peacemaker ของเรา ซึ่งทางด้านของฮาคอร์ดเนี่ยก็พยายามพูดคุยแบบโน้มน้าวให้กลับมาโลกเดิมเถอะนะ ซึ่งคริสของเราก็ ก็ไหนนะชีวิตมันอยู่นี่มันก็ดีมีพี่ชายมีพ่อครอบครัวอบอุ่น เอมิเลียฮาคอร์ดของโลกนั้นก็รักเขามีการจูบกันแล้วด้วย มีการอับลึกกึกกึ๋ยกันเรื่องด้วย หรือรวมถึงพี่แกเนี่ยก็เป็นสามตัวตึงกอบกู้โลกจากไคจูด้วยเนาะ รวมถึงก็มีสมาชิกทีมใหม่อย่างอีกลี่ไปด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่า โอ้โห คือยังไงอะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเป็นคริสหรือ Peacemaker ของเราอะไปอยู่แบบในที่ที่ชีวิตแม่งดีอะ perfect ครบทุกอย่างอะและอีกโลกหนึ่งแบบแม่งอับจนหรือบัดซบอะท่านผู้ชมก็ต้องเลือกอยู่โลกที่ดีกว่าปะวะ แต่เข้าใจนะว่ามันไม่ใช่ที่ที่ของเราอะแต่มันคือชีวิตที่ดีกว่า ด้วยมุมมองของคริสหรือ Peacemaker ของเราที่มันบัดซบจัดๆอะชีวิตมันแย่อะทางเลือกนี้คือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับ Peacemaker ของเราเว้ย แต่เข้าใจในหัวอกเพื่อนไงว่าเออเนาะเราก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปว่าในตอนที่หกเนี่ยมันจะจบลงเช่นไรแล้วไอ้ตัวละครเซอร์ไพรส์เนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่ ซึ่งส่วนตัวผมผมมานอนคิดนะ ก็คือไม่บลูบีเทิลก็ทางด้านของกรีนแลนเทิร์นของจอห์นสจวตว่ะ เพราะจอห์นสจวตเนี่ยมันจะมีบทบาทสำคัญในไอ้ทางด้านของซีรีส์กรีนแลนเทิร์นปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก ไง ผมเลยมองว่าเออถ้ากรีนแลนเทิร์นมาโผล่ตรงเนี้ย มันก็เหมือนแบบโยนหินถามทางเอาไว้เหมือนเป็นแบบปูเอาไว้ว่าเออ Green Lantern โผล่มาเรื่องนี้แล้วนะและเราจะได้พบ Green Lantern จอห์น สจวตกันได้แบบเต็มๆเนี่ยในทางด้านของซีรีส์ Green Lantern ในปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองครับซึ่งก็ท่านผู้ชมมีทฤษฎีอย่างไรคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้อย่างจุใจเลยนะครับ OatArtist พูดผิดพลาดประการใดไม่ถูกต้องตรงไหนไม่โดนใจใครก็ขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ